SUWITFIFA ป้าเข้าเส้น
นี่ครับ สภาพครับ แป๊ะดูดแหนม ดูดแคม ดูดแคม
มึงเป็นใครอ่ะ นี่จะมาถ่ายกูทำไม มึงขำทำไมมึง
ทำไมอ่ะ
มึงขำทำไม
ขำหน้าพี่ไง
ไอ้ที่คนเนี่ยกูไม่ใช่หม่ำจกมกเท่งโหน่งไอ้สัตว์เห็นหน้าแล้วขำ มันขำไม่ดูเวลาเลย
ทำไมทำไมปากพี่เป็นอย่างนั้นอะทำไมปากพี่เป็นอย่างนั้นอะ
อ๋อปากกูเบี้ยวไอ้เงี้ยจมูกไม่เท่ากันเนี่ยนะ เงี้ยฟันกูสั้นเนี่ยสัตว์
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดปะ
ปากกูห้อยแล้วเป็นตั้งเกิดแล้ว อยากเป็นเมื่อไหร่เดี๋ยวกูทำให้ฮะ ปกติไม่ค่อยหักนิ้วเลย
จริงปะ
เออหักนิ้วแล้วมือมันจะด้าน
พี่พี่ พี่ใช้มือทุกวันปะ
ใช้ทุกวันเนี่ยใช้ทำอะไรเลยวะ
ทำอะไร
ตบมึง อยากอยากเมื่อกี้มือมันด้านมือ
เฮ้ยผมผมก็ใช้มือทุกวันนะเว้ย
เฮ้ยไม่อยากรู้ว่าไงอย่า กูไม่อยากรู้ว่ามึง ดูดิในตอนนี้เราอยู่ไหนกันเนี่ยคนเขาทำอะไรกันอยู่เนี่ยมึงดูดิ
นี่ครับดูครับ
ห้องอะไร
ห้องคอมครับ
ไอ้สัตว์เขาให้มาเรียนแม่งมาดู YouTube เล่น Facebook กันทั้งชีวิต
อ่ะแล้วพี่ทำอะไร
ฮะ
พี่ทำอะไร
เล่นเกมนี้อ่ะไอ้สัตว์มันสร้าง
แล้วเมื่อกี้เห็นคุยกับสาว
มันก็มีกันบ้างอะเสาไฟฟ้าไอ้กูบ้าไอ้นั่น
เฮ้ย
นั่งคุยกับเสาไฟฟ้า
โคตรหา นี่ครับ
ฮาวะ สาระเว้ย